วันนี้วันที่ 3 รับรถเลยค่ะ
ค่ะ ยากไหมคะ
ง่ายมาก
ง่ายมาก ใช้เงินออกรถกี่บาทคะ เล่าสิ
0 บาทค่ะ
0 บาททำได้จริงนะคะ
เวลาที่เราปลดเกียร์ P นะคะ แล้วเกิดเสียงดังหรือว่ามีอาการกระตุกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าต้องทำยังไงค่ะ เพื่อนๆเคยเกิดปัญหาไหมคะ เวลาที่เราปลดเกียร์ P นะคะ มาที่เกียร์ R เนี่ยจะมีเสียงดังหรือว่ามีอาการกระตุกของตัวเกียร์นะคะ อันนี้มันเกิดจากปัญหาที่ตัวชุดสลักเกียร์นะคะ มันล็อกไว้เพื่อที่ใช้ในการเบรกนะคะ ในการที่เราจอดรถนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือเวลาที่เราจอดรถสนิทแล้วนะคะ ให้เราเหยียบเบรกค้างไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วดึงคันเกียร์มาที่เกียร์ N นะคะ แล้วก็ให้ดึงเบรกมือขึ้นให้สุดค่ะ ดึงเบรกมือขึ้นให้สุดแล้ว ดันคันเกียร์ไปที่ P นะคะ ค่อยปล่อยเบรกที่เท้านะคะ วิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้การทำงานของล็อกชุดเกียร์นะคะ ภาระมันจะอยู่ที่เบรกมือ ซึ่งจะทำให้ชุดเกียร์เนี่ยไม่ต้องรับภาระตรงจุดนี้นะคะ ก็จะไม่เกิดเสียงดังแล้วก็ชุดเกียร์เนี่ยก็จะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นด้วยค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ลองไปปรับใช้ดูค่ะ